ฉะนั้นในหัวข้อโมดูลที่ 6 เรื่องฟาร์มปศุสัตว์อัจฉริยะนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรตินะคะจากนายสัตวแพทย์พงษ์สนันท์ขำตานะคะ คุณหมอเป็นสัตวแพทย์เฉพาะทางสัตว์เคี้ยวเอื้องนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาการใช้เทคโนโลยีในการจัดการฟาร์มโคนมค่ะ วันนี้คุณหมอก็จะมาเริ่มแชร์นะคะ ให้เห็นประเด็นนะคะของวิธีการคิดนะคะในการนำเทคโนโลยีไปใช้ในการแก้ปัญหาในฟาร์มปศุสัตว์นะคะ นอกจากนั้นก็จะมีตัวอย่างเทคโนโลยีด้วยนะคะ ว่ามีตัวไหนลงไปใช้บ้างนะคะ ถ้าหมอโป้พร้อมแล้วเชิญได้เลยค่ะ
ตื่นเต้นมากครับ <laughs> นี่นะครับ ก็สวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่ฝนพี่พึ่งมากนะครับ ที่เชิญผมมาได้แชร์ความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะครับ จริงๆผม ต้องบอกว่าเอาเป็นว่าเป็นคุยกันดีกว่า หรือว่าเป็น discuss กันดีกว่า เพราะว่าจริงๆผมอาจจะมีประสบการณ์ในเรื่องของ เป็นเกษตรกรอะไรเงี้ยครับ หรือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการทำปศุสัตว์อาจจะน้อยกว่าผู้ฟังบางท่านนะฮะ ยังไงก็ถ้ามีตรงไหนสงสัยหรือว่า จะ ถามยังไงก็ยกมือแล้วก็ถามได้เลยนะครับ จะได้คุยกันไปเรื่อยๆแบบ ไม่น่าเบื่อนะครับผม ก็แนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อนายสัตวแพทย์พงษ์สนันท์ขำตานะครับ วันนี้ก็จะมา แชร์ประสบการณ์ที่เกี่ยวกับการทำฟาร์มปศุสัตว์อัจฉริยะนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นประวัติส่วนตัวของผมคร่าวๆนะครับ ก็ผมก็จบปริญญาตรีนะครับ จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะ แล้วก็หลังจากที่จบแล้วก็เลยได้มีโอกาสไปเหมือนทำงานต่อนะครับ เป็นสัตวแพทย์ผู้ควบคุมฟาร์มโคนมที่เขาเหมือนนำพวกเทคโนโลยีจากต่างประเทศนะฮะเข้ามาใช้อะไรเงี้ยครับ ค่อนข้างเยอะก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือน smart farm เลย ก็เลยทำให้ผมต้องหลังจากจบแล้วก็ต้องคลุกคลีอยู่กับการใช้พวกเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับฟาร์มโคนมมาตลอดนะฮะ ก็ในระหว่างที่ฟาร์มก็จะเป็นฟาร์มที่มีโคนมวัวรีด100แม่รีดนะครับ โดยใช้ตัวพวกเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง พอทำงานไปได้สักพักมันก็เลยทำให้ผมเหมือนได้ไอเดียในการ หรือว่ามองเห็นช่องว่างว่าโอเคเราอยากจะพัฒนาเทคโนโลยีตัวนี้ให้มันดีขึ้น หรือว่า อยากจะเอา ช่องว่างเหล่านี้มาหาคำตอบเพิ่มทำวิจัยเพิ่มเนี่ยฮะเพื่อที่จะพัฒนาเทคโนโลยีนี้ให้มันดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือมันเหมาะสมมากขึ้นกับเกษตรกรไทยผมก็เลยตัดสินใจออกมาเรียนต่อที่คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ โดยตัวลักษณะของหัวข้อหรืองานวิจัยที่ผมสนใจก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีล้วนๆเลยนะฮะซึ่งอันนี้ทุกท่านน่าจะทราบสำหรับใครที่เป็นเจ้าของฟาร์มเกษตรกรฟาร์มปศุสัตว์เนาะก็จะรู้อยู่แล้วว่าจริงๆในเรื่องของการรักษามันมีค่อนข้างน้อยอยู่แล้วจริงๆโดยส่วนใหญ่เราต้องการการจัดการที่ดีเราต้องการการรักษาที่น้อยเพราะเราต้องไม่ต้องการสัตว์ป่วยที่เยอะเพราะฉะนั้นยิ่งเราจัดการได้ดีมากแค่ไหน สัตว์ป่วยน้อยแค่ไหนมัน ก็จะเป็นผลดีต่อฟาร์มของเรานะครับ ก็ผมก็ ออกมาศึกษาเรื่องการใช้เทคโนโลยีอันนี้มากขึ้นรวมไปถึงการพัฒนาทำงานควบคู่กับวิศวกรแล้วก็นักพัฒนาทางด้านซอฟต์แวร์หรือว่า engineer มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทที่เขานำเทคโนโลยีจากต่างประเทศนะครับเข้า มาจำหน่ายให้กับเกษตรกรในบ้านเรานะครับก็คือจะเข้าไปแนะนำเขาว่าโอเคเทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับการจัดการหรือไม่ได้เหมาะสมกับขนาดของสัตว์ปศุสัตว์ในบ้านเรามากนักเราต้องมีการปรับอะไรบ้างให้มันสามารถทำงานควบคู่กันได้ในประเทศไทยอะไรเงี้ยฮะอันนี้ก็จะผมก็จะเข้าไปให้คำปรึกษากับบริษัทต่างๆด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับนั้นก็ลองมาเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ที่เราจะคุยกันผมก็จะพูดถึงเรื่องของ ความสำคัญของนวัตกรรมเนาะที่มีต่อฟาร์มปศุสัตว์อันนี้ก็จะแชร์ประสบการณ์ของตัวเองด้วยว่า จริงๆมันมีความสำคัญยังไงต่อ การเลี้ยงการจัดการปศุสัตว์นะครับแล้วก็จะบอกถึงแนวคิดที่ ทำไมอยู่ดีเราถึงจะพัฒนานวัตกรรมชิ้นหนึ่งขึ้นมาได้เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่าที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในฟาร์มปศุสัตว์นั้นๆนะฮะให้ดีขึ้น แล้วก็สุดท้ายก็จะบอกว่าโอเคหลังจากที่เราผลิตนวัตกรรมขึ้นมาแล้วเราคิดขึ้นนวัตกรรมเหล่านี้ออกมาได้แล้วเราต้องคำนึงอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะไปใช้กับวัวจริงหรือว่าก่อนที่เราจะเริ่มมาหามูลค่ากับนวัตกรรมเหล่านี้นะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มที่ ในเรื่องแรกเลยเนาะ ทุกอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ผมคิดว่าทุกท่านน่าจะมองเห็นความแตกต่าง ระหว่างสองภาพนี้ได้ค่อนข้างชัดเจนเลย นะครับซึ่งจริงๆแล้วสมมติก็ได้ครับว่าจริงๆฟาร์มสองฟาร์มนี้อาจจะ สร้างมาพร้อมกันอาจจะเริ่มมาพร้อมกันแต่ว่าณตอนนี้มันมีหลายๆอย่างที่มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ภาพทางซ้ายเราก็จะเห็นว่าในรูปแบบของการจัดการฟาร์มมันดูเป็นระบบมากขึ้น ดูมีการวางแผนดูมีการทำงานแบบ อาศัยกระบวนการดูไม่ได้เหนื่อยมากอันนี้พูดเป็นภาษาชาวบ้านแต่ ดูภาพขวาก็คือเป็นสิ่งที่ เกษตรกร ต้องใช้แรงยังต้องใช้แรงทำงานอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องถามจริงๆว่านวัตกรรมเป็นตัวมาเปลี่ยนอันนี้โดยสิ้นเชิงไหมก็ต้องบอกว่าไม่หรอกครับแต่ว่าถามว่านวัตกรรมคือประตูหนึ่งหรือว่าสะพานอันหนึ่งที่จะทำให้การจัดการการเลี้ยงฟาร์มปศุสัตว์แบบเดิมเนี่ยสามารถก้าวผ่านไปสู่การเลี้ยง ฟาร์มปศุสัตว์แบบใหม่ที่มันมีความก้าวหน้ามากขึ้นตามทัน โลกของดิจิทัลมากขึ้นตามทันการใช้เทคโนโลยีมากขึ้น นะครับอันนี้แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเนาะผม เท่าที่ผมเคยเจอใน Facebook หรือว่าในกลุ่มการเลี้ยงโคนมเนี่ยก็จะเจอว่าหลายๆคนที่มาประกาศว่าจะขายฟาร์มและจะเลิกเลี้ยงและเพราะว่าทำไม่ไหวและเหนื่อยมากอย่างเงี้ยฮะแบบ ก็ส่วนใหญ่ก็ เหมือนมันเกิดมาจากการที่อันนี้โดยส่วนตัวนะครับก็เกิดมาจากการคิดว่าการที่เขาคิดว่าเหมือนเขาต้องใช้แรงทุกวันอะไรเงี้ยแล้วก็ผลที่ได้มันไม่คุ้มค่า นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าการที่เราเปิดใจนะฮะการที่เราเปิดใจเริ่มใช้นวัตกรรมหรือว่าการที่เรามองเห็นปัญหาหรือว่าเราเริ่มเอานวัตกรรมต่างๆเข้ามาตอบโจทย์ปัญหาเหล่านั้นมันจะเป็นสะพานอันหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถ ก้าวข้ามต่อไปได้หรือในกรณีที่เป็นเยาวชนรุ่นใหม่หรือว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เขาอยากเข้ามาเลี้ยง โคนมอยากเข้ามาทำเกษตรตามพ่อกับแม่อะไรเงี้ยเขาก็สามารถ ดำเนินต่อไปได้นะครับ โดยที่ไม่ทำงานเหนื่อยมากอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าผมคิดว่าโดยส่วนใหญ่ที่เลิกไปก็คิดว่าอาจจะทำไม่ไหวแล้วนะฮะก็คือ เราทำแบบทางภาพทางขวาได้ก็ได้ทุกวันนะครับทำได้ดี แต่ว่าเราไม่สามารถทำได้ตลอดไปเพราะเราจะเหนื่อยมากขึ้นเราจะอายุมากขึ้น เพราะฉะนั้นจริงๆการใช้นวัตกรรมเป็นการเปิดใจใช้นวัตกรรมเนี่ยเป็นคีย์ที่สำคัญ ที่จะทำให้การเลี้ยงเนี่ยมันก้าวต่อการเลี้ยงปศุสัตว์มันจะก้าวต่อไปได้นะครับ โอเคอันนี้ผมลองไปสำรวจนะครับ เทคโนโลยีที่อยู่ในต่างประเทศเนาะว่าตอนนี้เขามีความก้าวหน้าไปมากแค่ไหนนะอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจริงๆสไลด์ส่วนใหญ่อาจจะเป็นรูปของโคนมซะเยอะนะครับยังไงต้องขออภัยทุกท่านเพราะว่าผมว่าคลุกคลีอยู่กับการทำงานโคนมซะส่วนใหญ่ นะครับโดยภาพนี้ก็จะบอกถึง สตาร์ทอัพหรือว่าตัวเทคโนโลยีที่ถูกสร้างขึ้นมาในโลกนะฮะ อันนี้เฉพาะโคนมนะครับมีเกือบ200เลยก็คือประมาณ170บริษัทสตาร์ทอัพที่เกิดขึ้นในโลกที่เกี่ยวกับการจัดการฟาร์มโคนมนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงฟาร์มหมูหรือว่าฟาร์มไก่ นะฮะเยอะมากๆนะครับแต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือในประเทศไทยนะครับยังไม่มีบริษัท หรือว่ายังไม่มีสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทที่พัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ขึ้นมาใช้ ส่วนใหญ่เกือบต้องบอกว่า 100% เลยดีกว่าครับก็คือเป็นการนำเข้ามาจาก ต่างประเทศนะครับ import เข้ามาแล้วก็เอามาปรับใช้สำหรับก็จะใช้ได้ในกรณีที่เป็นฟาร์มขนาดใหญ่มีต้นทุน มีเงินสำรองเยอะ หรือว่ามีต้นทุนเยอะก็จะสามารถลงทุนอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาได้นะครับ ซึ่งปัญหาที่ตามมาที่ผมเคยเจอก็คือ เมื่อเรานำเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาใช้แล้วค่า maintenance ก็จะสูง รวมไปถึงในฟังก์ชันบางอย่างอาจจะไม่เหมาะสมกับการใช้ในประเทศไทย นะครับ รวมถึงภาษาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เป็นข้อจำกัดที่ค่อนข้างมากนะครับ ซึ่งก็ต้องยังไงก็แล้วแต่เราก็พบว่ามีแค่ไม่ถึง 5%นะครับที่สามารถ import ตัวเทคโนโลยี ต่างๆ เหล่านี้เข้ามาใช้ในประเทศได้ นอกนั้นยังเป็นการใช้ การรีดแบบเก่า หรือว่าการจัดการฟาร์มแบบเดิมๆอยู่นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้ลองไปดูมานะครับ เป็นเทรนด์ในอนาคตนะครับ ที่เขาจะมีการ พัฒนาตัวนวัตกรรมเพื่อที่จะให้การจัดการฟาร์มปศุสัตว์เนี่ย ครอบคลุมทุกๆ ปัจจัยไม่ว่าจะเป็นปัจจัยในเรื่องของ animal ก็คือเรื่องสัตว์เนาะ environment ในเรื่องของ common sense ก็คือในเรื่องของความคิดในเรื่องของ ความ ในเรื่องของจิตวิทยาอะไรเงี้ยนะแล้วก็ในเรื่องของ human consumer ก็คือในเรื่องของมนุษย์ แล้วก็ผู้บริโภคก็คือรวมทุกปัจจัยให้เป็นสุขภาวะหนึ่งเดียวนะครับ หรือเขาเรียกว่า One Health นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยของเรา ยังไม่สามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราสามารถทำได้แค่ animals กับ environment เนี่ย ก็ถือว่าเต็มที่แล้ว แต่ว่าเรายังไงเรา ก็จะมาโฟกัสที่ 2 ประเด็นนี้ให้ดีก่อนเนาะก็คือ animals กับ environment นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในทุกๆนวัตกรรมนะครับที่ผลิตขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในฟาร์มหมูฟาร์มไก่หรือว่าฟาร์มโคนมก็ตามนะครับ มันก็จะครอบคลุม ปัจจัยหรือว่าครอบคลุมปัญหาที่เกษตรกรเจอบ่อยๆนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ไม่กี่เรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือเรื่องของสุขภาพสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องสวัสดิภาพของสัตว์ การตรวจสุขภาพเบื้องต้นนะครับ การตรวจเช็คโรค ให้เร็วกว่าเดิมอะไรเงี้ยครับ ก็คือเป็นการแจ้งเตือนโรค การตรวจพันธุกรรมนะครับ หรือว่าการแจ้งเตือนโรคระบาดก็แล้วแต่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นวัตกรรมเนี่ยเข้ามาช่วย ในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ ประเด็นต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของประสิทธิภาพหรือการผลผลิตของตัวสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตน้ำนม การอัตราการเจริญเติบโตนะครับ คุณภาพของเนื้อคุณภาพนมนะฮะ หรือว่าเป็นปริมาณการฟักของแม่ไก่อะไรเงี้ยนะฮะ ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่นวัตกรรมก็เข้ามาส่งเสริมได้ และเรื่องที่สำคัญที่สุดอันสุดท้ายก็ ในส่วนของ Farm Management เลยที่ผมเจอเยอะมากๆเลยก็คือจะเป็นนวัตกรรมที่เข้ามาช่วย support ในเรื่องของ การจัดการให้มันมีคุณภาพมากขึ้น เพราะว่าเมื่อการจัดการดีขึ้นแล้ว Animal Health หรือว่าสุขภาพกับ ผลผลิตของมันเนี่ยก็จะดีขึ้นตามมานะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมได้เอางานวิจัยบางอันขึ้นมาให้ทุกท่านได้ดูเนาะว่า scope ของการใช้นวัตกรรมในฟาร์มเนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้าง แล้วก็มันจะทำประโยชน์ให้เรายังไงบ้างนะครับ ซึ่งจริงๆเกษตรกรหลายท่านอาจจะไม่รู้ตัวว่า มันช่วยจริงๆนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าเวลาที่เราจะพัฒนานวัตกรรมหนึ่งขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยสำหรับการพัฒนานวัตกรรมก็คือข้อมูลนะฮะก็คือ Data นั่นเอง เราต้องการข้อมูลจำนวนมากๆ เพื่อที่จะพัฒนานวัตกรรม และสิ่งที่นวัตกรรมนั้น ให้กับเราก็คือแบบเดียวกันเลยครับ ก็คือเขาก็จะให้ข้อมูลกับเราเหมือนกัน นะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นจะเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญ สามารถบ่งบอกถึง หลายๆ อย่างที่แสดงออกมาจากตัวสัตว์ได้ และก็ขึ้นอยู่กับที่ว่าเราจะเอาข้อมูลเหล่านั้นไปใช้ประโยชน์กับฟาร์มเรายังไงนะฮะ ซึ่งพอเราเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์แล้วมันก็จะส่งผลกลับมาที่ฟาร์มของเราเนี่ยนะฮะก็คือ ก็จะทำให้ฟาร์มเรามีประสิทธิภาพสูงมากขึ้นนะครับ โดยงานวิจัยเนี้ยเขาจะบอกว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่นวัตกรรมเข้ามาช่วยเกษตรกรในฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยก็คือการตัดสินใจ นะครับ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยการเลี้ยงการจัดการฟาร์มปศุสัตว์เนี่ยเราต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเองเราต้องใช้ การเดาในบางครั้ง อันนี้ต้องพูดตรงๆ ต้องใช้การสมมติต้องใช้ ประสบการณ์ที่เราเคยมีมา หรือว่าต้องใช้สิ่งที่เราเห็นตรงหน้าแล้วก็ตัดสินใจทันที ในการทำทุกอย่าง ซึ่ง ต้องยอมรับว่าบางครั้งมันก็อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งนวัตกรรมเนี่ยก็จะเข้ามา แก้ไขปัญหาตรงนี้ ก็คือเขาจะเข้ามาช่วย support เรานะครับ โดยงานวิจัยนี้เขาจะเน้นเลยว่า นวัตกรรมเนี่ยจะเข้ามาช่วยเราตัดสินใจนะ จะพยายามหาข้อมูลต่างๆ หาสิ่งต่างๆ เข้ามาบอกเราว่าโอเค ตัดสินใจแบบนี้สิ มันถึงจะส่งผลดีต่อฟาร์มนะครับ ในทุกๆวันในทุกๆงานที่เราทำทุกวันในฟาร์มปศุสัตว์เราต้องมีการตัดสินใจอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นมันต้องมีความผิดพลาดเกิดขึ้นแน่ที่เราเรียกว่า human error ก็คือความผิดพลาดที่เกิดจากคนนะอาจจะเกิดจากความเหนื่อยล้าอาจจะเกิดจากความ อาจจะไม่มีสติอะไรเงี้ยครับก็แล้วแต่แต่ว่า นวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะเข้ามาช่วยให้เราตัดสินใจได้แม่นยำมากขึ้น แล้วก็ช่วยลดความคลาดเคลื่อนเหล่านั้น ได้ดีมากขึ้นนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปผมก็จะ เล่าให้ฟังเกี่ยวกับแนวคิดที่เวลาที่เราอยู่ในฟาร์มปศุสัตว์หรือว่าเราเป็น ผู้ประกอบการที่จะเข้าไปหาลูกค้าที่ทำปศุสัตว์เนี่ย เรามีแนวคิดยังไงที่จะพัฒนานวัตกรรมต่างๆ ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้า หรือว่าตอบโจทย์กับฟาร์มของเราเองอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้คิดว่าทุกท่านน่าจะได้เรียนหัวข้อนี้มา มาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วก็อาจจะเป็นการนำความรู้มาแชร์กันแล้วกันเนาะถ้าในหัวข้อนี้ผมมีพูดตรงไหนผิดพลาดก็รบกวนพี่ฝนพี่พึ่งช่วยคอมเมนต์แนะนำได้เลยนะครับเราจะแก้ไขไปพร้อมๆกันเหมือนผมส่งการบ้านด้วยเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคก็นวัตกรรมก็คือสิ่งที่มันใหม่นะครับสิ่งที่มันตอบโจทย์กับลูกค้าตอบโจทย์กับ ฟาร์มของเราเองนะครับสามารถแก้ไขปัญหาได้นะครับซึ่งนวัตกรรมจริงๆมันคล้ายๆสิ่งประดิษฐ์เลยนะแต่ว่าสิ่งประดิษฐ์มันก็คืออะไรที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาแต่ว่า มันอาจจะขายไม่ได้เราอาจจะประดิษฐ์ขึ้นมาเฉยๆแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีผลอะไรต่อชีวิต หรือว่าไม่ได้มีผลอะไรต่อเป้าหมายของเราเลยแต่ว่านวัตกรรมเนี่ยมันคือการประดิษฐ์ของสิ่งหนึ่งขึ้นมาแล้วมันมี impact มากๆนะครับใน พอมันมีผลต่อ หลายๆอย่างมีผลต่อ สังคมมีผลต่อประสิทธิภาพมีผลต่อเศรษฐกิจมากขึ้นน่ะมันก็จะมีมูลค่าตามมา นั่นก็คือนวัตกรรมนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมเล่าให้ฟังเลยนะครับว่าคือหลังจากที่ผมจบจากการศึกษาปริญญาตรีผมก็ไปทำงานในฟาร์มโคนมที่มีนวัตกรรมต่างๆจริงๆผมก็เกิดไอเดียเกิดความรู้สึกที่ว่าเอ๊ะทำไมมันไม่เป็นแบบนี้หรือว่าทำไมเทคโนโลยี มันดูใช้ไม่ดีหรือว่าประสิทธิภาพมันไม่เหมาะสม เราควรจะเติมตรงไหนเราควรจะแก้ไขปัญหาหรือว่าเราควรทำให้ เราปรับตรงนี้ดีไหมอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งมันจริงๆมันคือวิธีการคิดแบบนี้เลยครับอันนี้จริงๆผมก็ได้ไปเรียนมาจากของ NSTDA Bootcamp นะครับก็ทีมเป็นทีมที่ฝนที่พึ่งที่คอยเทรน ในส่วนนี้ให้นะครับจริงๆก็เพิ่งมารู้ตัวว่าอ๋อมันแบบนี้ มันคิดแบบเป็นกระบวนการมันคือแบบนี้เองเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จะคิดแค่ว่าโอเคมันมีปัญหาอะไร แล้วเรามีวิธีแก้ยังไงบ้างนะครับซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ตอบโจทย์กับทุกๆคนเหมือนมันเป็นการแก้ปัญหาแค่กับปัญหาหนึ่งปัญหาแต่ว่าวิธีคิดแบบนี้มันทำให้เราเห็นปัญหาหรือว่าเห็น ช่องว่างจากหลายๆมุมไม่ว่าจะเป็นการที่เราไปสัมภาษณ์ คนนี้นาย A นาย B นาย C จะมีมุมที่แตกต่างกันไปทำให้เราเห็นปัญหาในหลายๆมุมแล้วเราก็พัฒนาตัว นวัตกรรมของเราขึ้นมาแล้วก็ดูว่ามันตอบโจทย์กับทุกคนไหมนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปในทีละช่องเลยเนาะเราก็จะเริ่มที่ ของ customer profile ก็คือของในส่วนของลูกค้านะครับก็คืออันนี้ถ้าใครเป็นเจ้าของฟาร์มเราก็สมมุติว่าเราเป็นลูกค้าเองเลยนะฮะ ก็คือโจทย์เนี่ยก็ต้องเป็นโจทย์ในฟาร์มเราเองเลยนะครับ โอเค อันนี้ถือว่ามาทบทวนกันนะครับ ในโจทย์ของลูกค้าก็คือ อันนี้ก็คือลูกค้าคือใครเนาะเราก็ต้องรู้ว่า คนคนนั้นอ่ะคือเขาเป็นใครเขาทำหน้าที่อะไร แล้วเหมือนเป้าหมายที่เขากำลังทำอยู่คืออะไรนะครับ อย่างอันนี้ผมอาจจะยกตัวอย่างไปในเชิงของฟาร์มปศุสัตว์ค่อนข้างมากนะครับ ก็อันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะอาจจะเป็นคนนี้เป็นเจ้าของฟาร์มสุกร เป็นเจ้าของฟาร์มโค เป็นเจ้าของฟาร์มไก่นะครับ อันนี้ผมลองยกตัวอย่างมาให้ดูเนาะก็เป็นอาจจะเป็นนาย A เป็นเจ้าของฟาร์มโคนมอยู่ แล้วก็เขาอาจจะมีหน้าที่ดูแลฟาร์มนะครับ หน้าที่ ของเขาก็คือเป้าหมายของเขาก็คือทำให้ฟาร์มได้กำไรทำให้ฟาร์มมีต้นทุนที่ต่ำ โคนมของเขาเนี่ยต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็ผสมติดตั้งท้องได้เร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป้าหมายของเจ้าของฟาร์มก็คือนาย A เนี่ยแหละ แต่สมมุตินะครับ สมมุติเราจะไปสัมภาษณ์เพิ่มก็คือ เราไปสัมภาษณ์นาย B ซึ่งนาย B เนี่ยอาจจะเป็น คนงานที่อยู่ในฟาร์มนะครับ เป็นคนงานที่ทำหน้าที่ผสมวัว ผสมโค บทบาทของเขาจะแตกต่างไปครับ ก็คือเขาก็จะ หน้าที่ของเขาก็คือทำการผสมเทียมโคทุกวันนะครับ เป้าหมายของเขาก็คือต้องผสมโคให้ติดทุกครั้งนะครับ โคทุกตัวต้องมีสุขภาพแข็งแรง ผสมติดเร็ว นะครับเนี่ยอันนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าเป้าหมายของเขาต่างกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่อันต่อไปเนาะ อันต่อไปก็จะเป็น customer pain นะครับ ก็คือปัญหาของลูกค้าคืออะไรนะฮะ ดูว่าลูกค้าตอนนี้พบเจอปัญหาอะไรกับสินค้าที่ใช้อยู่หรือเปล่า หรือว่าเจออะไรกับสิ่งที่มาก่อกวนเป้าหมายของเขาทำให้เขาไม่สามารถไปถึงเป้าหมายนั้นได้นะครับ ซึ่งผมกล่าวมาเบื้องต้นแล้วว่าจริงๆ pain ของ งานทางด้านปศุสัตว์นะมันจะหนีไม่พ้นในเรื่องของสามหัวข้อทางด้านขวานี่เลยเหมือนที่ผมกล่าวมาเบื้องต้นเลยครับ ก็คือจะเป็นเรื่องสุขภาพ นะครับ ในเรื่องของผลผลิต หรือในเรื่องของการจัดการมันจะวนอยู่ในเรื่องนี้แหละ นะครับ อันนี้ผมลองยกตัวอย่างนะครับ ก็คือนาย A เนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มนะครับ ฟาร์มโคนมเขาพบปัญหาว่าโคเนี่ยมันผสมติดยากนะฮะ ซึ่งพอมันผสมติดยากเขาก็จะ มันจะส่งผลต่อหลาย ๆ อย่างที่ตามมาก็คือเขาก็จะ วัวก็จะไม่ตั้งท้องวัวก็จะไม่มีน้ำนมนะฮะแล้วก็ทำให้เขาไม่มีรายได้นะรายได้เขาก็จะลดลงนะฮะ อันนี้จะเป็น pain ของนาย A นะครับ สมมุติเราไปสัมภาษณ์นาย B คนเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นคนผสมเทียมถูกไหมครับ pain ของเขาก็คือเขาผสมไม่ติดสักทีเขาผสมติดยาก มันก็จะมาก่อกวนเป้าหมายของเขาที่เขาต้องผสมติดให้เร็ว ต้องผสมติดให้ได้ทุกครั้งนะฮะเขาก็จะถูกประเมินจากนาย A อาจจะถูกประเมินจากเจ้าของฟาร์มหรือหัวหน้าของเขาต่ำๆทำให้เขาได้เงินเดือนที่น้อยลงอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็น pain ของเขานะครับ ต่อไปเรามาดูช่องต่อไปก็คือ customer gain ก็คือเขา โดยนอกเหนือจาก ปัญหาหรือว่า pain ที่เขาเจอเนี่ย เขาอยากได้อะไรเพิ่มบ้างนะครับเขาต้องการอะไรที่มาตอบโจทย์เป้าหมายในชีวิตของเขาบ้างนะครับผมก็ยังคง อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเนาะอาจจะเป็นการที่เขามีรายได้เพิ่มไหมเขาอยากมีรายได้เพิ่มหรือว่าเขาอยากขยาย ขนาดของฟาร์มให้ใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูหลายๆแบบ อันนี้ที่ผมยกตัวอย่างมาก็คือนาย A นะครับต่อก็คือนาย A ก็จะเป็นเจ้าของฟาร์มเหมือนเดิม เขาสิ่งที่เขาต้องการเพิ่มเนี่ยจากให้วัวผสมติดก็คืออยากให้โคมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยากให้ ผลิตน้ำนมได้ทีละเยอะๆเขาจะได้มีรายได้เยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความต้องการของเขา โอเค สุดท้ายแล้วเรารู้แล้วว่าในฝั่งของลูกค้าในฝั่งของหรือว่าจะเป็นตัวเราเองเนี่ยเราต้องการอะไรบ้างปัญหาคืออะไรนะครับ เป้าหมายที่เราจะไปถึงนั่นคืออะไรนะครับ ต่อไปเราจะมาดูในฝั่งของนวัตกรรมที่เราคิดขึ้นนะครับว่ามันมีรายละเอียดยังไงนะครับอันแรกเราก็จะมาดูเนาะว่า นวัตกรรมของเราผลิตภัณฑ์ตัวนั้นที่เราคิดขึ้นมาเนี่ย มันมีส่วนไหนที่มันไปแก้ไขปัญหาหรือว่าแก้ปัญหาของนาย A กับนาย B เมื่อกี้ได้บ้างนะครับที่เรา list กันมา อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับว่า โอเค ผมอาจจะผลิตอาหารเสริมขึ้นมาเป็น ABC โคกินแล้วนะครับมีอัตราการผสมติดที่เร็วขึ้น 50% ก็คือจากเดิมเนี่ยเขาต้องผสมวัว6ครั้งเลยถึงจะติดแล้วก็ตั้งท้องแต่ว่าอันเนี้ย พอกินเข้าไปแล้วผสมติดแค่ 2-3 ครั้งก็ผสมติดแล้ว อันนี้ผมพยายามบอกว่าจริงๆเราพยายามให้ตัวนวัตกรรมของเราครับ เหมือนแก้ไขปัญหาของเกษตรกรได้แล้วก็ลองพยายามคิดหรือว่า list วิธีการวัดผลในใจไว้ว่าโอเคเราจะสามารถวัดผลไอ้ตัวการแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยอย่างเช่นที่ผมบอกว่าตัวนี้มันผสมติดเร็วขึ้นนะแต่ว่า มันเร็วขึ้นยังไงอะเร็วขึ้น เราต้องมีข้อมูลมาว่าโอเคมันเร็วขึ้นจากเดิมนะ6ครั้ง ตอนนี้เหลือ3ครั้งอะไรเงี้ยบางทีเราพูดลอยๆไม่ได้อันนี้ในกรณีของ คิดว่าในทุกๆอุตสาหกรรมก็น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับแต่ว่าโอเคถ้าเป็นในฟาร์มปศุสัตว์เขาก็จะเหมือนมีตัวเลขหรือว่าต้องมีการวิจัยหรือว่ามีการวัดผลที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ โอเคอันนี้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาลูกค้านะครับเป็นก็คือ pain relief เนาะ ในส่วนต่อไปก็คือเป็น gain creators ก็คือนอก คือมันตัวนี้มันจะหมายถึงว่านอกจากว่านวัตกรรมของเราไปแก้ไขปัญหาของลูกค้าได้แล้ว นวัตกรรมของเรายังทำอะไรอย่างอื่นได้อีกนะครับที่จะไปตอบโจทย์ลูกค้าในเรื่องของความพึงพอใจ หรือว่าในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกดีขึ้น หรือว่าถ้าเป็นฟาร์มเราเองก็มันมีไอ้นวัตกรรมตัวนี้มันมีอะไรที่นอกเหนือจากปัญหาที่เราต้องการแก้แล้ว นอกจากนี้มันยังทำให้ อะไรอย่างอื่นดีขึ้นอีกด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถ นำนวัตกรรมของเราในกรณีที่เรามีคู่แข่ง หรือว่ามีนวัตกรรมที่มันคล้ายคลึงกันออกมา เราก็จะเอานวัตกรรมของเราไปเปรียบเทียบกับของท้องตลาดดูว่าโอเค ตอนนี้ นวัตกรรมของท้องตลาดมี เป็นแบบไหนสเปคเป็นแบบไหนให้ผลผลิตประสิทธิภาพยังไงของเราดีกว่ายังไงนะครับ ผมลองยกตัวอย่างนะครับ ว่าโอเคอาหารเสริม ABC เนาะผมผลิตขึ้นมาได้โคกินแล้วนอกจากจะผสมติดเร็วขึ้น 50%ละ โคก็ยังมีอัตราการป่วยลดลงถึง 25%เลย แล้วก็ยังผลิตน้ำนมได้อีก 25%ด้วย แล้วก็ราคาถูกกว่ายี่ห้ออื่นในท้องตลาด อันนี้ก็คืออันนี้เป็น game creator ในความคิดของผม ก็คือมันเหมือนมันให้ประโยชน์ได้มากกว่า ครับผม แล้วก็ในส่วนสุดท้ายเราก็จะมาดูเลยว่าโอเค Product ชิ้นนั้นน่ะที่มันทั้งแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรได้ แล้วก็ยังเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ให้มากมากยิ่งขึ้นอ่ะนั้นก็ไอตัวเทคโนโลยีตัวนั้น นวัตกรรมตัวนั้นมันคืออะไร นะครับ ตัวนี้ก็อันนี้ผมยกตัวอย่างนวัตกรรมที่มีอยู่ในท้องของที่เป็นโคนมของไก่หรือว่าของหมูนะฮะ นะครับ ซึ่ง ทุกท่านถ้าทุกท่านสังเกตก็จะเห็นได้ว่า อาหารเสริม ABC เนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะตอบโจทย์ทั้งของนาย A ที่เป็นเจ้าของฟาร์มถูกไหมครับเขาต้องการให้วัวผสมติดมากขึ้น เพราะว่าเขาจะได้กำไรในฟาร์มเขาก็จะมี ต้นทุนมีกำไรมากขึ้น เขาก็จะ happy นอกจากนี้มันก็ยังไปตอบโจทย์นาย B ด้วย ซึ่งนาย B ก็คือคนผสม ซึ่งเขาก็อยากให้โคเนี่ยมันผสมติดดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้มันก็ยังให้ประโยชน์อีกก็คือให้น้ำนมเยอะขึ้น แล้วก็ป่วยน้อยลงอีกด้วย ซึ่งเราก็จะเห็นว่าการที่เราคิดแบบนี้มันไม่ได้ตอบโจทย์แค่คนคนเดียว เหมือนมันตอบโจทย์ทั้งนาย A นาย B สมมุติในอนาคตเราไม่ได้ไปสัมภาษณ์แค่นาย A นาย B แต่เราสัมภาษณ์เป็นร้อยคนเลย เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรา ผลิตหรือพัฒนานวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมาให้ตอบโจทย์กับคนจำนวนเหล่านั้นให้มากยิ่งขึ้น นะครับ อันนี้ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์จริงๆก็ของผมก็ พยายามคิดแบบนี้เหมือนกันนะฮะก็คือพยายามพัฒนาหรือว่าพยายามแก้ไขปัญหาของนวัตกรรมที่มีอยู่ในฟาร์มให้มันดีขึ้นนะครับ โดย ก็ใช้ process นี้ในการแก้ไขปัญหานะครับ สรุปแล้วเราก็จะเอาในส่วนของนวัตกรรมของเราเนาะทางฝั่งซ้ายกับทางความต้องการหรือว่าข้อมูลทางฝั่งลูกค้าน่ะมาเวทกันว่าโอเค มันมีความเหมาะสมกันไหมระหว่างสิ่งที่เราแก้ปัญหาให้เขาได้กับสิ่งที่เขาต้องการ ซึ่งตรงนี้อาจจะมีกระบวนการหลังจากนี้ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้ลงลึกในส่วนนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะ ต้องอาจจะทุกท่านอาจจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอาจจะมีในคอร์สเพิ่มเติม นะครับ ซึ่งผมอยากนำโมเดลตัวนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะ เอามาแชร์กับทุกท่าน คิดว่าถ้าทุกท่านมีไอเดียตัวนี้อยู่ในหัวเราอยู่เสมอเนี่ย มันจะทำให้เราคิดหรือว่าทำให้เรารู้สึกอยากจะพัฒนานวัตกรรมหรือแม้กระทั่งวิธีการอะไรต่างๆ ที่บางทีมันช่วยมันเป็นวิธีการเล็กๆน้อยๆที่มันช่วยพัฒนาฟาร์มปศุสัตว์ให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ ก็เลยอยากนำโมเดลตัวนี้มาแชร์ทุกท่านครับผม